สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ757 HP นะครับ ดูจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็เนี่ยครับมาดูนี่ เราจะสอนทำอย่างแรก ซื้อเครื่อง นะครับ ซื้อเครื่อง100,000นะครับ แล้วก็ซื้อเทอร์โบ200,000ซื้อนี่ ซื้อท่อซื้อนี่ซื้อ อันนี้ ไม่ต้องซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ซื้อแค่นี้ครับ จูนเกียร์นี่ แล้ว นี่ส่วนท้าย นี่ แล้วก็นี่ โอเค แล้วเราก็ไปลองขับกันเลยนะ สมัยเป็นเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะหาชื่อสมหมายนะครับ เขียนไทยไม่ได้ What? เนี่ยเจอแล้วสมัย ทุกคนได้ยินไหมครับ แล้วก็เสียงแบบนี้เลย ในคลิปหน้าผมจะมาสอนเติมเงินแบบที่โกงนะครับ แบบ โกงเกมเลยแหละ แบบมันโกงเกมมากเลยนะ ตรงนี้แต่มันเป็นในเมือง ตรงนี้ทำไม่ได้นะครับเนี่ย ดูนะครับ ดูนี่เป็นตัวอย่าง อันนี้ทำไม่ได้นะต้องทำที่ในเมือง แล้วก็รอ เต้นรอก็ได้ครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วมันได้ตังค์ เห็นไหม เอ้าตรงนี้ก็ทำได้เหรอ ไม่เคยรู้เลย เนี่ยครับ เมื่อกี้ผมได้ตังค์ใช่ไหมเมื่อกี้ใครเห็นบ้างท่านผู้ชม เห็นไหม มาตรงนี้ ใช่ไหม ขอเราไปตกกันนะ เข้ามาในนี้ แล้วก็รอ เต้นรอก็ได้ มันไม่ได้แล้วเหรอ แล้วก็รอ รอรอรอ เฮ้ยออกมาเฉย มันไม่ได้แล้ว แม้ได้เงิน ผมคิดว่า น้ำมันหมด ตังค์หมดแน่ถ้าเติมน้ำมันเนี่ย ค่าน้ำมันมันโคตรแพงเลย สเต็ง เพื่อนได้ไหม มีแค่คนไทยคน มีแค่คนไทยสองคน ทำไมไม่เป็นเพื่อนกับเรามั่งอะ ไม่อยากแลกรถ ให้กดอันกลางนะครับเพื่อการบล็อก เพื่อการบล็อกไปเลยนะ ไม่ใช่เพื่อการปิดไปเลย ผมรู้นะว่าท่านผู้ชมคิดอะไรอยู่ โอ้โอ้ โอ้โอ้ รถแรงทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมจะมาแกล้งเขานะครับ แกล้งไม่ทัน โอ้อะไรเนี่ย
ซื้อไหมครับซื้อไหมครับราคาถูกมาก
ไหนอะซื้อไหน
ผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นใหม่ครับพี่ผู้เล่นใหม่ครับพี่
อ๋อกี่บาทเหรอ
ขายรถพี่เอาไหมพี่ราคาโคตรถูกเลยราคาโคตรถูกเลย
ผู้เล่นใหม่ครับผมผู้เล่นใหม่เหรอ
เท่าไหร่คะเท่าไหร่ ใช่ค่ะหรือก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เท่าไหร่เท่าไหร่
500,000 500,000
เออมาเออมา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 
เฮีย500,000โคตรแพงเลย
500,000พี่500,000 500,000พี่500,000
ขอรถหน่อยครับขอหน่อยครับกี่บาทครับ
500,000
500,000แล้วมันก็ซื้อตรงไหนครับมันก็ซื้อตรงไหนครับ
ผมมีตังค์อยู่5 ล้านบาทอะครับ
กดตรงปุ่มสีเหลืองอ่ะพี่ แล้วก็กดโอเค
มีเงิน800,000ซื้ออะไรได้มั่งครับมีเงิน800,000ซื้ออะไรได้มั่งครับ
ผมมีอยู่5ล้านบาทครับ
พี่เห็นร้านผมขายอยู่ครับแลมโบเห็นไหมครับโบ
ผมไม่ได้ชอบรถเล็กผมไม่ชอบรถเล็กผมไม่ได้
ใครจะเอารถผมไปขับนะครับใครจะเอารถผมไปขับ
แล้วแยกปากทำไมหรอ
มาดิ ก็มาดิครับ
เงินไม่พอหรือเปล่าครับเงินไม่พอหรือเปล่า
ก็มาดิครับ
อะไรนะครับ800เองพี่ อีกนิดเดียว
เนี่ยเป็นไงท่านผู้ชมครับเป็นไงโอ้โหนำอะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ